ลองจินตนาการดู สนามประลองกลางครัว โคมไฟส่องสว่าง โต๊ะกลมเป็นเวที แล้วอยู่ดีๆ ก็มีกล่องนมวัวยืนเกรงกล้ามข้างกล่องอย่างภาคภูมิใจ ในขณะที่ขวดนมถั่วเหลืองใส่แว่นเดินมาพร้อมตำราโภชนาการ และวิจัยเพียบ นี่ไม่ใช่แค่การชิมนม หรือเลือกตามแฟชั่นนะ แต่มันคือศึกชี้ชะตาระบบย่อยอาหาร สุขภาพหัวใจ และแม้แต่โลกทั้งใบเลย พร้อมไหม เราจะมาเคลียร์กันให้จบไปเลย ว่านมตัวไหนกันแน่ที่ควรคู่กับชีวิตคุณ รอบที่ หนึ่ง พลังโปรตีน เริ่มกันที่โปรตีนจ้า นมวัวหนึ่งแก้วมีโปรตีนประมาณ แปด กรัม แถมเป็นโปรตีนสมบูรณ์ คือมีกรดอะมิโนครบทั้ง เก้า ชนิด ตัวจี๊ดสำหรับคนอยากสร้างกล้ามเนื้อ หรือเติมพลัง แต่นมถั่วเหลืองก็ไม่ยอมแพ้นะ หนึ่งแก้วก็มีโปรตีนประมาณ เจ็ด กรัม แถมก็เป็นโปรตีนสมบูรณ์เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นเด็กเรียนของวงการพืช เงียบๆ แต่สอบได้ที่หนึ่งตลอด ผู้ชนะ เสมอกัน แต่นมวัวดูดซึมได้ดีกว่านิดหนึ่ง รอบที่สองศึกแคลเซียม นมวัวคือตำนานของแคลเซียม พูดถึงกระดูกแข็งแรงเมื่อไหร่ ใครๆก็ชี้ไปที่นมวัว แก้วหนึ่งมีแคลเซียมราว สามร้อย มิลลิกรัมแบบธรรมชาติ นมถั่วเหลืองก็มีนะ แต่มักจะเป็นแบบเสริม บางยี่ห้อเสริมจนแคลเซียมเยอะกว่านมวัวอีก แต่การดูดซึมอาจจะสู้ของธรรมชาติไม่ได้เท่าไหร่ ผู้ชนะ นมวัว แต่นมถั่วเหลืองก็สูสีถ้าเป็นแบบเสริม รอบที่ สาม ศึกแลคโตส อุ๊ย งานเข้าละ เพราะคนทั่วโลกกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แพ้แลคโตสในนมวัว กินแล้วท้องอืด ปวดท้อง หรือวิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน แต่นมถั่วเหลืองล่ะ ไม่มีแลคโตสเลย แถมย่อยง่าย เป็นเพื่อนรู้ใจลำไส้ที่ไม่สร้างดราม่า ผู้ชนะ นมถั่วเหลือง ชนะขาด รอบที่ สี่ ไขมันกับหัวใจ นมวัวแบบเต็มไขมันมีไขมันประมาณ ห้า กรัมต่อแก้ว และส่วนใหญ่เป็นไขมันอิ่มตัว ซึ่งถ้ามากไปจะทำให้คอเลสเตอรอลพุ่ง เสี่ยงโรคหัวใจ นมถั่วเหลืองมีไขมันประมาณ สี่ กรัม แต่ส่วนใหญ่เป็นไขมันดี หรือไม่อิ่มตัว และยังมีสารไอโซฟลาโวนที่อาจจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ด้วย ผู้ชนะ นมถั่วเหลืองใส่สายรัดหัวใจขึ้นแท่น รอบที่ ห้า ฮอร์โมนปะทะข่าวลือ มีข่าวลือว่านมถั่วเหลืองมีไฟโตเอสโตรเจน ที่ทำให้ผู้ชายเต้านมใหญ่ขึ้น หรือฮอร์โมนปั่นป่วน แต่วิทยาศาสตร์บอกว่า ใจเย็นๆจ้า กินปริมาณปกติไม่มีผลอะไรแน่นอน กลับกัน นมวัวเองก็มีฮอร์โมนตามธรรมชาติของวัว เช่น เอสโตรเจน และสารเร่งการเติบโต แม้ในปริมาณน้อย ผู้ชนะ นมถั่วเหลืองชนะด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ รอบที่ หก ภูมิแพ้และผิวพรรณ นมวัวเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของภูมิแพ้ในเด็ก และบางคนยังพบว่ากินแล้วผิวพัง สิวเห่อ หน้าแดง นมถั่วเหลืองก็ไม่ควรแพ้เหมือนกัน แต่สัดส่วนไม่เยอะเท่า และมักไม่กระตุ้นปฏิกิริยาแบบเดียวกัน ผู้ชนะ เสมอกัน แต่นมถั่วเหลืองได้เปรียบนิดนิดๆรอบที่ เจ็ด สิ่งแวดล้อม ดูไกลกว่าท้องมาโฟกัสโลกกันหน่อย การผลิตนมวัวใช้ทรัพยากรเยอะมาก ทั้งน้ำ ที่ดิน อาหารสัตว์ และวัวก็ปล่อยมีเทน ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกตัวจี๊ด นมถั่วเหลืองใช้ทรัพยากรน้อยกว่ามาก และปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าด้วย ผู้ชนะ นมถั่วเหลือง พิทักษ์โลก รอบที่ แปด รสชาติและเนื้อสัมผัส ตรงนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะ นมวัวมีรสชาติเข้มข้น กลมกล่อม ต้นตำรับของลาเต้และชีสเค้กทั้งหลาย นมถั่วเหลืองมีรสออกถั่วๆหน่อย บางคนชอบ บางคนเมิน รู้สึกเหมือนกินเต้าหู้เหลว ผู้ชนะแล้วแต่ลิ้นคุณตัดสิน รอบโบนัส ศึกราคา โดยประมาณแล้วนมวัวจะราคาถูกกว่า โดยเฉพาะแบบซื้อครอบครัว แต่นมถั่วเหลืองก็เริ่มมีราคาที่จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะแบรนด์ที่ไม่เน้นออร์แกนิกเวอร์ ผู้ชนะ นมวัว แต่แค่ในเรื่องเงิน แล้วตกลงควรเลือกตัวไหนดี ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ เน้นโปรตีนเยอะๆ แคลเซียมสูง ไปนมวัว แพ้แลคโตส ท้องป่องบ่อยๆ นมถั่วเหลืองช่วยได้ กังวลคอเลสเตอรอลหรือสุขภาพหัวใจ นมถั่วเหลือง รักโลก ถั่วเหลืองเท่านั้น งบน้อย นมวัวก็ยังดีงาม เอาไว้ทำฟอร์มในคาปูชิโน่ นมวัวชนะอยู่ดี แล้วสุดท้าย เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง บางคนก็มีทั้งสองแบบในตู้เย็น ใช้นมวัวทำอาหาร ใช้นมถั่วเหลืองใส่ซีเรียลหรือสมูทตี้ เพราะโภชนาการไม่ใช่สงคราม มันคือเรื่องของสมดุล บทสรุปสุดท้าย ไม่มีนมแบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน มีแต่นมที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ถ้าอ่านแล้วรู้สึกว่าสนุกมีประโยชน์ หรืออย่างน้อยก็ยิ้มมุมปาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม รู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ